สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อบ้านและก็คุณแม่บ้านนะครับ Family Man พ่อบ้านงานครัว วันนี้เห็นอุปกรณ์ต่างๆ แล้วอาจจะไกลหน่อยนะ เพราะว่าของมันใหญ่นะครับ หลายคนบอกว่าโอ้โหกะมาขายของเต็มที่เลย <laughs> ไม่ใช่ อันนี้ซื้อมานะครับ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงปิดเทอม ผมเป็นพ่อบ้านนะฮะ มีลูก 2 คน ลูกเล็กคนหนึ่งแล้วก็ป .3 จะขึ้นป .4 ละอีกคนหนึ่ง ช่วงปิดเทอมเนี่ยมันเป็นช่วงที่แบบว่าต้องหากิจกรรมให้เด็กๆทำไม่งั้นเขาก็จะไปดูการ์ตูนในทีวี ดูมือถือ โทรศัพท์มือถือ ดูแท็บเล็ตอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเขาจะจมอยู่ตรงนั้นอ่ะนานมาก แล้วเราเห็นแล้วเราก็กังวลไม่ค่อยสบายใจ โดยเฉพาะเด็กเล็ก ๆ มันจะทำให้เขาสมาธิสั้นจดจ่ออยู่แต่พวกโทรศัพท์มือถือทำให้สายตาด้วยนะครับ แล้วก็พัฒนาการเนาะ พัฒนาการอาจจะช้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือกังวลเรื่องนั้นด้วย ก็เลยคุยกับคุณแม่บ้านว่า จะหาอะไรให้ลูกเล่นในช่วงปิดเทอมนี้นะครับ ซึ่งคุณพี่ได้เล่นด้วย แล้วก็คนน้องก็ได้เล่นด้วยนะครับ ก็เลยซื้ออันนี้มาที่เห็นเนี่ยมันคือกระบะทรายพร้อมกับทรายแล้วก็ของเล่นที่เห็นตรงหน้าเนี่ยเซตนี้นะครับที่จริงมันราคาประมาณ 2,000 แต่ว่าคุณแม่บ้านใช้เขามีโค้ดร้านเนี้ยเขามีโค้ดนั่นโค้ดนี่ลดลงไปก็จะเหลือประมาณสัก 1,400 กว่าบาท แล้วก็มันจะมีค่าส่งอะไรก็อยู่ที่ระยะทางหรือว่าจังหวัดอะไรด้วยนะในการส่งต้องไปดูรายละเอียดมาเริ่มมาแรกดีกว่าว่าเขาแถมอะไรบ้างนะอันนี้ผมซื้อมาเซตหนึ่งอันแรกคือกระบะทรายเขาจะมีอยู่3สีมั้งอันนี้ออกเหลืองครีมแล้วเขาจะมีสีแดงสีฟ้าอันนี้เป็นทรายนะครับทราย2ถุงเดี๋ยวจะบอกรายละเอียดทุกอย่างเลยนะอันนี้เป็นผ้าคลุมนะครับผ้าคลุมกระบะทราย1ผืนแล้วก็ของเล่นก็ของเล่นที่มันเอาไว้เล่นกับทรายอะครับพวกปลาดาวพวกหอยพวกปูอะไรอย่างเงี้ยที่สามารถเอาทรายเข้าไปเอาไปอัดเป็นบล็อกแล้วก็คว่ำอะไรอย่างเงี้ยได้เนาะมีบัวรดน้ำเขาเลือกได้ว่าจะเอาเป็นของแบบเด็กผู้หญิงหรือเด็กผู้ชายนะครับของผมเป็นลูกสาวไงก็เอารุ่นนี้มาอันนี้เป็นผ้าคลุมนะครับ ผ้าคลุมเนี่ย ผลิตจากพลาสติกผมว่าโอเคเลยนะดีเลยนะ นี่ ลักษณะจะเป็นแบบนี้คือขอบมันเนี่ยจะยืดได้เอาไว้คลุมกับตัวอันนี้ ป้องกันอะไรบ้างแมลงป้องกันพวกเศษฝุ่นเศษผงขยะอะไรต่างๆลงไปในกระบะทรายสัตว์เลี้ยงนะครับหมาแมวเข้าไปอึเข้าไปถ่ายอะไรอย่างเงี้ยนะพวกแมลงพวกสัตว์เลื้อยคลานอะไรก็เราคุมไว้ดีกว่าปลอดภัย นะครับอันนี้เขาให้มา1ผืนวางไว้นี่ก่อนอันนี้เป็นทรายยี่ห้อ SandCastle อันเนี้ยมันจะมีอยู่2แบบแบบที่ผมซื้อมาเนี่ยมันเป็นทรายอินเดียแบบแรกที่เขาแนะนำก็คือมันจะเป็นทรายโลโก้สีแดง SandCastle เนี่ยสีแดงมันจะเป็นทรายประมาณทรายขาวอะนะครับทรายขาวอันนั้นเหมาะกับเด็กอายุ 3-6 ขวบก็อันนั้นก็ได้แต่ผมเลือกสีม่วงมาโลโก้สีม่วงอันนี้มันจะเป็นทรายอินเดียชื่อทรายอินเดียนะถุงหนึ่ง 30 กิโลกรัมนะครับอันนี้เขาแถมมา 2 ถุง ถ้าซื้อเพิ่มก็ถุงละ 250 บาท ถุงสีม่วงเนี่ยมันจะเป็นทรายละเอียดทรายแบบทะเลธรรมชาติเขาบอกว่านุ่มเหมือนชายหาดเหมือนเกาะแถบอันดามันเลยนะมันจะออกสีขาวครีมเขาอบแห้งมาแล้วนะอบแห้งคัดขนาดเม็ดละเอียดมากล้างน้ำแบบไฮโดรไซโคลนนะครับแล้วก็เอาไปอบที่อุณหภูมิ 200 องศาเซลเซียสนะฮะไม่มีฝุ่นปลอดภัยเด็กที่เป็นภูมิแพ้ก็เล่นได้นะครับเล่นได้ทั้งแบบแห้งแล้วก็แบบชื้นนะครับแบบนี้ผมเอาไปผสมน้ำหน่อยหนึ่งแล้วมันก็จะปั้นเป็นก้อนได้นี่เหมาะกับเด็ก 1-3 ขวบปลอดภัยแน่นอนอันนี้อบมาเรียบร้อยนี่มาถึงอุปกรณ์หลักเลยนะครับนั่นก็คือกระบะทรายของผมเอาสีครีมมาสีครีมเหลืองชอบสีนี้นะอันนี้คือกระบะทรายแบบพลาสติกแข็งมากหนามากนะครับผมดูแล้ว ใครเคยเห็นที่ผสมปูนน่ะที่มันจะเป็นสีดำๆอ่ะอันนี้ผมว่าแข็งแรงกว่านะแข็งมากขนาดของเขาคือจุได้240 ลิตรความกว้างนะครับความกว้างของอันนี้มาถึงนี่90เซนติเมตรส่วนความยาว130เซนติเมตรความลึกอยู่ที่24เซนติเมตรเดี๋ยวจะให้ดูวัสดุนะความหนักเหรออันนี้เขาไม่ได้บอกมาแต่ผมจากการ ยกดูก็น่าจะประมาณ10กว่าโลนะครับ10กว่ากิโลกรัมเนาะนี่ ข้างๆเขาก็จะมีลายๆอย่างนี้ด้วยนะครับขอบแข็งแรงมากเด็กๆนั่งได้นะขอบของเขานะครับมันก็จะมีการเสริมพลาสติกอย่างเงี้ยเห็นไหมทำให้ขอบมันแข็งแรงมากอันนี้คือความหนาของเขานะครับประมาณครึ่งเซนเนาะดูจากกะด้วยตาเปล่านะประมาณครึ่งเซนแข็งมาก เนี่ยนะฮะเดี๋ยวผมจะลองเททรายนะครับจำนวน60กิโลกรัมนะครับถุงละ30เนาะให้ดูว่าทราย2ถุงมันได้ขนาดไหนนะครับ ซึ่งผมเคยเทไปแล้วล่ะมันก็โอเคอยู่นะครับ ที่จริงเขาจะมีถุงพลาสติกอยู่ข้างในอีกทีหนึ่ง นี่นะครับ อึ๊บ นี่ มันเพียงพอสำหรับการเล่นนะครับของเด็กได้เลยนะเนี่ย ของเล่น ให้ลูกเล่นอย่างเงี้ยนะฮะเราจะแบ่งอันนี้โซนเปียกอันนี้โซนแห้งก็ได้เนาะผมคิดว่ากระบะเนี่ยมันใช้ได้สองอย่างเลยแหละนะครับอันแรกเล่นทรายเสร็จแล้วผมให้ลูกอ่ะเอาไปเล่นน้ำผมก็เอาทรายเนี่ยเอาไปตักใส่กระสอบไว้เหมือนเดิมเหมือนเมื่อกี้นะแล้วก็เอากระบะทรายเนี่ยไปเล่นน้ำใส่น้ำโอเคเลยครับ <laughs> แข็งแรงมากใช้ประโยชน์ได้แบบ2อย่างเลยเนาะนอกจากทรายแล้วก็น้ำได้ด้วยทรายเนี่ยมันไม่มีหมดอายุอะครับมันก็เล่นได้ตลอดเรื่อยๆหรือว่าใครคิดว่ามันพร่องลงไปหรือว่ามันไม่พอก็ซื้อมาเพิ่มถุงละ250เนี่ยมันเป็นทรายที่แบบไม่ใช่ทรายก่อสร้างเป็นทรายที่อบฆ่าเชื้ออะไรมาเรียบร้อยแล้วปั้นได้เนี่ยนะครับใครจะเล่นแบบแห้งก็ได้ไม่ฟุ้งไม่เป็นฝุ่นเนาะ นี่ หลังจากเด็กๆไม่เล่นแล้วเนี่ยนะครับผมก็จะเอาผ้ามันคล้ายๆเป็นพลาสติกเขาเรียกว่าผ้าเซนโซลอนนะครับเมื่อกี้ผมไปดูข้อมูลมา ร้านเขาบอกว่าเป็นผ้าเซนโซลอนซึ่งมันกันแดดกันฝนกันแมลงกัน พวกสัตว์เลี้ยงเราเนี่ยแหละเข้าไป ถ่ายไปแมวเนี่ยชอบมากเลยทรายเนี่ย นี่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ครับอ่ะ มันที่จริงมันจะยืดได้นะครับมันยืดได้ขอบมันเราต้องค่อยๆใส่อย่างนี้ เขาทำมาให้พอดีละอึ๊บอ่ะ นี่ก็จะประมาณนี้เลยนะครับไม่มีสัตว์เลี้ยงหรือว่าแมลงใดๆเข้าไปได้นะครับไม่โดนแดดโดนฝนแน่นอน เนาะ นี่ โอเคเรียบร้อยแล้วครับสำหรับกระบะทรายเนาะเสริมพัฒนาการเด็กอันนี้เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้นะครับให้เข้าไปดูข้อมูลก่อนเขามีส่วนลดอ่ะมีส่วนลดอยู่เยอะนะครับมันเลยได้มาในราคาพันกว่าๆเองผมว่าคุ้มนะเวลาเราไปทะเลนะครับจะเห็นเด็กๆเนี่ยชอบเล่นทรายมากนะครับหรือว่าไปเจอกองทรายกองนู้นกองนี้เนี่ยเขาจะชอบมากเลยพอเราเห็นเด็กๆเล่นเนี่ยเขาจะมีความสุขมากเลยเนาะแต่สิ่งที่เราไม่เห็นนั่นก็คือสิ่งที่อยู่ในสมองของเขานะครับเซลล์สมองนะครับมันจะพัฒนาแบบเร็วมากเป็นล้านๆเซลล์นะฮะเพราะว่าการเล่นทรายเนี่ยมันไร้รูปแบบมันอิสระนะครับแล้วแต่ความคิดของเขาเขาได้คิดตลอดเวลาเซลล์สมองหรือว่าไซแนปเนี่ยนะมันก็จะเชื่อมกันเป็นออกเป็นแบบพัฒนาการได้ต่อเนื่องนะครับอันนี้ใครที่อยากจะหาอะไรให้ลูกทำตอนปิดเทอมนะครับผมว่าอันเนี้ยเป็นหนึ่งตัวเลือกที่ดีมากเลยดีกว่าพวกแท็บเล็ตอะไรเงี้ย <laughs> โทรศัพท์มือถือเนาะอันนี้ลองไปดูแล้วกันนะครับขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับเดี๋ยวยังมีเรื่องราวของการทำอาหารด้วยหม้อทอดการทำอาหารง่ายๆนะครับแล้วก็รีวิวนะครับอุปกรณ์ของใช้ภายในครัวภายในบ้านหรือแม้แต่ของเล่นของเด็กๆเนี้ยผมก็เอามารีวิวให้ดูก่อนนะครับวันนี้ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ